เดี๋ยวผมพามาดูวิธีปะยางในกัน นะครับปะสมัยนี้ นี่ สมัยนี้ก็ steam เย็นอย่างเดียวครับผมไม่มีปะร้อน นะครับ นี่แผลใหญ่ ใช้ two way เบอร์สิบสาม นะครับดูไว้ พื้นไม่เรียบเปล่าวะ
อันหนึ่ง
อะไรของมึง
กูจะได้คู่กันเนี่ย
<laughs> เป็นอะไรของมึงวะมึงก็ต่อเลย
เอาต่อไฟ
ต่อไทยเข้าเหล็กนะ
กูจะต่อแผ่นเหล็กอ่ะใครจับโครงได้ให้ช็อตเลย
เออ ป่ายางในครับ เจียทำไมครับเจียเพื่อปรับ liner ให้มันเรียบ เพราะในท้องยาง นะครับยางในเวลามันเปล่งกับ ท้องยางนอกแล้วนะครับมันจะเป็นรอย เราต้องปรับหน้าผิวสัมผัสให้มันเรียบ ก่อนเราจะทำการปูแผ่นปะลงไป
ต่อได้แล้ว เอาขาเสียบออก
ครับพี่รอแป๊บนึง
แล้วขาเสียบตัวนี้ออก
เออ
เออมึงมาถามอะไรล่ะ
<laughs> รู้แล้ว
ไม่มีสายไฟให้อาซื้อสายไฟ
สายไง
นะครับ
เออเดี๋ยวซื้อให้
จะต่อรอบห้องเลยอะ
ใจเย็นๆนะ
ต่อแบบเป็นไฟกระพริบเลย
เอากาวไปไหนอะ ครับ กาวที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นยี่ห้อเอ็กซ์ตร้า แน่ นี่ ต้องวางแพทย์ปันผาผ้าแผลลงไปก่อน
อืม
ครับวิธีทาก็วนเป็นรูปก้นหอย นะครับปื๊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 บให้ขนาดเท่ากับแผ่นแผล ของเรานะครับเท่ากับแผ่นปะ นี่ ดูไว้ นะครับ
ดูไว้นะเป็นคนตายนะต่อไทย <laughs>
แต่พอให้กาวแห้งหมาดๆแบบนี้ก็ปะได้แล้วครับผม อืม ข้อดีของแผ่นปะของผมนะครับผมใช้ยี่ห้อเทค นะครับสามารถ ยืดได้สิบเท่าของตัวมันเองนะครับในกรณีที่เติมลมไปแล้วนะครับ นี่วิธีปะสติมเย็น two way เบอร์สิบสามนะครับนี่ยี่ห้อเทค กดแผ่นตรงกลางนะครับแล้วก็ทำการรีด